สวัสดีครับ ผมอาจารย์พันศักดิ์ เปรมประทินนะครับวิทยาลัยเทคโนโลยีกรุงเทพ วันนี้ เราจะ สาธิตหรือว่าวิธีการเขี่ย ฝักเบรกนะครับที่ดัมเบรกล้อหลังทั้งสองข้างให้เท่ากัน ประเด็นคือทำไมต้องมีการปรับระยะห่างของ ผ้าเบรกที่กระทะเนี่ยนะครับ เพราะว่า กระทะเบรกทั้งสองล้อเนี่ยล้อหลังนะครับกรณีนี้คือล้อหลังเป็นที่เป็นดัมเบรก ต้องปรับตั้งให้เท่ากันเวลาเบรกจะได้จับ พร้อมกันนะครับ ทั้งสองล้อ นะถ้าล้อใดล้อหนึ่งจับก่อนมันจะเกิดการหมุนทำให้การขับขี่ของรถยนต์นั้นไม่ปลอดภัยนะครับอันนี้สำคัญ จะปรับตั้งคือ ช่วงที่เรามีการเปลี่ยนผ้าเบรก นะครับที่ดัมส่วนดิสเบรกนั้นมันจะ ยืดออกมาตามผ้าเบรกที่หมดอยู่แล้วนะครับไม่มีการตั้งนะครับดิสเบรก เรามาดูกันนะครับในการเขี่ย ดัมเบรก ไปสายให้อาจารย์เรามาดูฝั่งนี้ ที่สมมุติว่าด้านนี้เป็นล้อหลังด้านขวานะครับ ด้านนี้เป็นล้อหลังด้านซ้าย เรามาดูด้านขวาก่อนเราต้อง เอาไขควง นะเครื่องมือพิเศษเรา เอาลูกยางนี้ออกก่อนนะครับ ยางนี้สำคัญนะครับถ้ายางไม่มีเวลาเราลุยน้ำหรือว่าขี้ฝุ่นจะเข้าไปด้านในทำให้เกิดสนิมภายในนะครับ นะทำให้ผ้าเสียหายหรือว่าอุปกรณ์ของดัมตัวนี้เข้าไปในน้ำเข้าไปเนี่ยจะเป็นสนิมเสียหายได้นะครับต้องมีนะครับลูกยางนี้ต้องปิด นะครับทุกครั้งหากการเขี่ย แต่ฝั่งนี้ครับกล้องมองไม่เห็นนะครับ ตอนนี้เราเช็คก่อนนะว่าหมุนเป็นยังไงบ้างตอนนี้ มันหมุนได้คล่องมากนะครับ เราต้อง ให้มันชิด อาจารย์มองไม่เห็นนะครับ
จำไม่เห็นอะไร
ยกอย่างนี้ ใกล้ๆมา กล้องเข้ามาใกล้ๆครับ เห็นไหม
เห็นละ มันต้องส่งนู้นเว้ย ส่งยาว ของไม่ถึงของ ไม่ได้ ดูมุมนี้ยาก
เราก็ไม่เห็น
ใช่จ้ะ
ตรงนี้คิดไม่20 ปีที่แล้ว
เอากล้องมาทางนี้ครับนี่ค้างไว้ตอนนี้จะเห็น คุณอยู่อย่างนี้เลยครับ
พี่ติดหน้ารถปะเนี่ย
เอามุมนี้
มืด
อย่างเงี้ยเห็นครับ
เนี่ย
แต่ไฟฉาย
มืดนะ
อย่างนี้ครับ มันไม่ค่อยชัดเลย
เนี่ยเออ เห็นแล้วอาจารย์
ตรงนี้ เราจะเขี่ยเฟืองเนี่ยนะครับ เฟืองเนี้ยให้มีการเคลื่อนกล้องอยู่นิ่งๆ ตอนนี้เฟืองขยับแล้วนะครับ
กลับมาปึ๊บ ใช่อะตอนเช้าตี 5นะ ท้อแท้ท้อแท้
ลองมาหมุนกระทะให้อาจารย์หน่อยครับ คนอื่นครับคนที่ว่างเนี่ย
นี่อาจารย์
ครับ เป็นไงบ้างฝืดไหมหมุนไป
ไม่เปิดเท่าไหร่
ความเอา ให้มันจาก
เริ่ม มีเสียง
นิ่งๆครับนิ่งๆไว้ ดูเฟืองนี้มันจะลำบากมากนิดนึง
เห็นแล้วอาจารย์
เราจะได้ยินเสียงแก๊กๆไหมครับนี่เราตั้ง หมุนได้ไหมครับ เริ่มฝืดไหม
เริ่มแล้วอาจารย์
หมุนไปเรื่อย เราดูที่ล้อก็ได้
มาแล้วอาจารย์
ใช่อะ วิธีสองเพลงเนี่ย
เริ่มฝืดขึ้นนะครับ
เสียงเริ่มมีเสียงอาจารย์
ไม่ถนัด
นั่นน่ะ เปิดแล้ว
อันนี้คือเปิดมากนะ ให้ดูคนหมุนด้วยนะครับหมุนครับ ตอนนี้ตั้งจนติดแล้วตอนนี้เราจะ เอาออกนะครับคลายออก เขี่ยขึ้น เนี่ยเขี่ยขึ้นนี่เราต้องงัดนะครับ งัดแผ่นหลังนี่ แล้วก็คลายออก หมุนครับ อันนี้หมุนมากเกินอีกนะครับ เดี๋ยวเราลองคลาย งัดลงมาสัก3 1 2 3ฝืดขึ้นไหม
เปิดแล้วอาจารย์
ยังไม่พอ 4 5โอเค5แก๊ก ถ้าเรายึด อีกนิดนึง มากไป นะครับมากไปคลายมาแก๊กหนึ่งนะครับตรงนี้ต้องมีความละเอียดนะครับ แต่ไม่งั้นแล้วมันจะติดพอติดแล้วจะทำให้ ผ้าเบรกไหม้นะครับ หรือว่ามีปัญหาได้กับระบบเบรก
เปิดอยู่อาจารย์ ติดเลยครับนี่
เดี๋ยวนะครับ หายละโอเค
โอเคอาจารย์
นะอันนี้คือพอดีแล้วพอนะครับ อันนี้เราก็มาเขี่ยอีก นะอีกข้างหนึ่งให้เท่ากัน นะ ข้างซ้าย เขี่ยข้างซ้ายให้เท่ากันหมุน
แม่งโดน
อันนี้มันห่างอยู่นะครับ นะกระทะห่างอยู่ อันนี้ก็ หยุดก่อนไม่ต้องหมุนครับ หมุนครับ เริ่มฝืดไหมครับ ตอนนี้เราก็มาเช็คข้างนี้ต่อข้างนี้หมุนเข้ากันไหมครับ
ไม่มาเรียนเหรอ
หมุนเข้ากันไหม ตอนนี้สัมผัสเข้ากันแล้วนะครับเราก็ยึดล้อนะถ้าอยู่บนห้อย นะเราคือหมุนที่ล้อเลยนะครับหมุนพร้อมๆกันโดยแรงคนเดียวกันนะกะเอาให้เท่ากันนะครับ อันนี้เป็นการเขี่ยผ้าเบรกที่ดำนะครับเขี่ยด้านหลัง นะก็ให้ปฏิบัติดังนี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ยังไม่จบเดี๋ยวหัวเราะนะ